วันนี้พี่อุ๊จะพาไปเล่นแมปสุดหลอนที่ชื่อว่าลิฟต์สยอง โดยที่ในระหว่างที่เราอยู่ในลิฟต์เราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ และเราก็ไม่รู้เลยว่าในแต่ละลิฟต์ที่เราเข้าไป เราจะไปเจอกับอะไรบ้าง ปีศาจหรือฆาตกรหรือเสียงประหลาดที่โผล่มาแบบไม่ตั้งตัว เราไปลุ้นพร้อมๆกัน ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง AumojiPlaygame ถ้าพร้อมแล้วไปขึ้นลิฟต์กันเลย เดี๋ยวเราจะกำลังเข้าไปนะวิลิฟต์มันคือลิฟต์อะเดี๋ยวนะ ก็คือ วิตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เราจะเข้าไปในลิฟต์กัน นี่ก็คือบรรยากาศลิฟต์นะ ไป มาแล้วคืออะไรอ่ะ ไป เราเข้ามาในลิฟต์แล้วนะ นี่เราต้องกินก่อนไหม กินไหม วิ Grimace Shake เหรอคราวนี้เหมือนเป็น Grimace Shake นะโอเค อุ๊ย วิ วิมันกำลังนับถอยหลังมานี่แล้วไงอ่ะเราเข้าไปอุ๊ยมีเพื่อนร้องให้ช่วยอ่ะอุ๊ย มีอะไรบ้างอ่ะอุ๊ยรอบนี้เป็น Grimace Shake อ๋อ เรารีบออกไปใช่ไหม ใช่ปะ แล้วเราจะหนียังไงนะเดี๋ยวนะวิ มืดอีกแล้วอ่ะ วิ วิ วิเดี๋ยวโอเคเข้าไปใหม่ วิเราอย่าตาย อุ้ยเราตายแล้วค่ะอันนี้เป็นกิมมิคกิมอะไรนะ Grimace Shake โอเคไปเราเข้าไปใหม่ บรรยากาศลิฟต์ก็คือมันจะเป็นลิฟต์ป่ะนะเดี๋ยวนะเราจะเข้าไปอีกนะ นี่ยังมี Grimace Shake อ๋อ มันยังไม่หมดเวลา เอาใหม่เอาใหม่หมดยังหมดเวลายัง ดูบรรยากาศ เอาใหม่เอาใหม่ไปดูลิฟต์สิเฮ้ยยังไม่หมดอีกอ่ะ
Oh my God.
อ๋อคุณรอดแล้วโอเคไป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 เราเข้าไปอีก มันก็จะเป็นแนวแบบเป็นลิฟต์นะไปเดี๋ยวรอบนี้ดูซิว่า เราจะเจอกับอะไรเราจะเจอตัวนี้ไหม โอเคคราวนี้ มี jump scare ด้วยนะรอบเนี้ย วิมืดอ่ะมันน่ากลัวตรงที่มันมืด ผมอะไรอ่ะ นี่เนี่ยเหรออุ้ยนี่คราวนี้เหมือนเป็นของเล่นอ่ะไหนดูดิอุ้ยชักกี้คราวนี้เป็นชักกี้ <laughs> ชักกี้อ่ะไปเราจะรีบเข้าไปเพื่อให้มันแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวกัน โอเค ยังเป็นชักกี้อยู่ใช่ไหม เนี่ย ไปแต่มันจะหมดเวลาแล้วนะ คราวนี้เป็นชักกี้นะ เราจะอยู่ให้รอด โอเค แต่เรา อ้าว หมดเวลาแล้วไป เดี๋ยวเราจะรอใหม่นะ ตายไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะรอลิฟต์ใหม่นะ คราวนี้ลิฟต์จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เตรียมตัว เตรียมตัว ไป คราวนี้เป็นอะไรอ่ะ เราจะเข้าไปนะ บรรยากาศแบบว่าเป็นบันไดเลื่อนนะ เราจะขึ้นไปดูสิ วิอะไรอ่ะ วิ วิวิวิอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เรามองไกลๆก่อน วิมาแล้ว วิเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยมืด เฮ้ยเดี๋ยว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 หนีไม่ได้ด้วยอ่ะ อุ๊ยจ้า อุ๊ยใครอ่ะ เขาคือใครอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเวลาเราจะหนีอ่ะ วิ ก็คือหนีในนี้แหละใช่ไหม ขึ้นมาขึ้น โอเค วิเหมือนจะรอดนะ เอาตาย คือเราอยู่ในลิฟต์อ่ะ เราต้องรอดเลยไง ไม่งั้นก็คือถือว่าตายนะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูลิฟต์ใหม่นะ คราวนี้จะเป็นอะไรล่ะ เนี่ยคือ อุ๊ย เป็นแบบ เป็นไอเนี้ยหรอ การเด้นแต่เป็นการเด้นสยองอ่ะ ปลูกผักสยองอ่ะ เดี๋ยวเราหนีก่อนแล้วกัน ดูรอบๆก่อน โอ้ย คราวนี้เป็นแบบปลูกผักนะ แต่ยังไม่มีอะไรออกมานะ เราอ่ะต้องรอด เราต้องรอดในลิฟต์ที่เราเปิดมาครั้งนี้นะ ถ้าเราตายเลยเราก็ถือว่าไม่รอดนะ นี่ไง เอ้ย คราวนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็น UFO <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ เป็นคราวนี้เป็นเอเลี่ยน เราต้องอยู่ให้รอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือเราหนีในเนี้ยแหละ แต่เราต้องหนีให้รอด ในรอบนี้ ไม่งั้นก็คือ อุ๊ย แสงเขียวๆมาแล้ว เดี๋ยว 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 อยากจะหันไปดู เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าไม่อยาก โอเค เหมือนจะรอดปะ ไหนดูสิ เอ้ย นี่ คราวนี้เหมือนจะรอดนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราจะดูอีกว่าลิฟต์ต่อไปจะเป็นอะไร ก็คือว่าเวลาเรารอดอ่ะ เราจะได้เหรียญฮาโลวีน โอเค คราวนี้เป็นอะไรล่ะ คราวนี้หน้าตาเป็นอะไรเหมือนจะเป็นห้างนะ วิที่หนีแบบแค่แอบอ่ะ <coughs> เฮ้ย แต่ตัวนั้นน่ากลัวมากเลย อะไรอ่ะ คราวนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยที่หนีแบบแคบมากอ่ะ ทำอะไรเหรอรอบเนี้ย รอบนี้เหมือนจะอุ๊ยอ่ะ เฮ้ยรอบนี้คือไม่มีอ้าว งงอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอเครอดูอันใหม่มา ถึงแล้ว เมื่อกี้เหมือนเขาให้เราพักกันเหรอ วิให้ลงอันเนี้ยเหรอ ไปไหมไป ไปไป วิ ลงไปไหนอ่ะ วิวิ เฮ้ยตีตามบักวิวิเราจะหนียังไงอ่ะ วิอ๋อคราวนี้เป็นเหมือนแบบเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์ <laughs> วิ ไม่ วิ อย่านะ เดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะป่ะ เราไปใหม่นี้เราไปใหม่นี้เราหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันจะตามมาเปล่าอ่ะ เราออกดีกว่านี้ คราวนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นไอเนี้ยเว้ยเราต้องลงไปอีกเหรอ ครับเอาไง โอเครอด เมื่อกี้เหมือนกับว่าเป็นแบบ อะไรอะของเล่นอะ ตัวนี้น่ากลัวมาก <laughs> เฮ้ย เรายังรอดอยู่นะ โอเค คราวนี้จะเฮ้ยเหมือนเป็นสวนอีกแล้วอ่ะซ้ำหรือเปล่าอ่ะ เหมือนเป็นการ์เด้นอุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอุ๊ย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 สั่นสั่นสั่น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวคือสวย <laughs> ตายแต่แรกอ่ะ อุ๊ยตายแต่แรกเลยอ่ะ จริงๆเรายังเข้าไปทันอยู่นะ แต่ว่าอุ๊ยมันออก <laughs> คือแบบพวกนี้คือมันออกมาจากลิฟต์ได้ด้วยนะโอเคอันนี้ไม่รอด อันนี้ไม่รอดมันไม่น่ากลัวนะแต่ว่ามันแค่แบบ มันตายง่ายอ่ะอุ๊ยยังอยู่อีกอ่ะ โอ๊ย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอเคเดี๋ยวเราให้ผ่านรอบนี้มาก่อน หมดยัง โอเค ไป เดี๋ยวเราจะเข้าลิฟต์ไปอีกนะ คราวนี้จะเจออะไรก็ไม่รู้ นี่เห็นลูกโป่งนี้รู้เลยอ่ะ นี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราไม่ให้หนีเลยเหรอ เข้าไปก่อนดิ เอ้า เอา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 ทำไมถึงว่าให้เราออกไปเหรอ เดี๋ยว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 แล้วนี่อะไรเนี่ย อุ้ยอย่าพึ่ง อันนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวตลกอ่ะ เราวิ่งไปเรื่อยๆเหรอ อุ้ยตัน อุ้ย อุ้ยไม่เอาแล้ว มันเป็นไอตัวตลกตัวนั้นอะ อะไรนะ อิดอะ อิดใช่ไหม เฮ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ มา สองหนึ่งทันจื้ย แต่เราตายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะดูอีกอันหนึ่งนะ มันเป็นการเล่นที่แบบไวมาก แต่เราไปดูอีกอันหนึ่ง นี่เรายังไม่เจอตัวนี้เลยนะ นี่ คราวนี้เป็นอะไรล่ะ รู้สึกว่านี่ทำอะไร คราวนี้เป็นเหมือนเกี่ยวกับอียิปต์เป็นคำสาปนะ อุ้ยก็คือเราหนีอยู่แค่นี้แหละ ดูซิว่าจะมีตัวอะไรออกมา เฮ้ยเป็นทรายดูดอ่ะช่วยด้วยเร็ว เป็นแบบเป็นทรายดูดอ่ะ เฮ้ยแล้วเราเข้าไม่ได้ด้วยอ่ะเราเฮ้ย นี่คือใครอ่ะอุ้ยมัมมี่เหรออ๋อ เดี๋ยวจะมีมัมมี่ออกมาแล้ว มัมมี่ เมื่อจะปิดไฟทำไมอุ้ย ตายแต่แรกอ่ะ โอเค คิดว่าเล่นเท่านี้ดีกว่านะ โอเคสำหรับ map นี้นะใน Roblox ก็คือเป็น map ที่เราต้องเข้าไปในลิฟต์นะ มันชื่อว่า map สยองนะ มันก็จะเปิดเข้าไปแล้วก็จะเจอกับเป็นตัวสยองเป็นผีต่างๆนะ แล้วเราก็ต้องเอาชีวิตให้รอด ในเวลาในลิฟต์ที่กำหนดไว้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็ติดตามด้วยว่าแมปหน้าเราจะเล่นอะไรอีกนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย